สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับ NadchadaTravel ค่ะ วันนี้นะคะใหม่ก็พาเพื่อนๆมาเยือนที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ทางเข้าเขานะคะก็จะลึกลับนิดนึง แต่รับรองค่ะว่าคุ้มค่าแก่การมาเยือนแน่นอนค่ะ จะเป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวทุกคนเข้าไปชมพร้อมๆกันกับไมค์เลยค่ะ ไปค่ะ และคาเฟ่ที่ไมค์พาทุกคนมาในวันนี้นะคะก็คือ RiverBreeze Cafe ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราโดยบริเวณด้านหน้าของคาเฟ่นะคะ ก็จะมีบ้านหลังเก่าอายุกว่า 60 ปีตั้งอยู่ค่ะ เมื่อเรานะคะเดินเข้ามาภายในคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ indoor คือติดแอร์นะคะ แล้วก็พอมองออกไปนะคะ ด้านหลังคาเฟ่เราก็จะเห็นส่วนของ outdoor นะคะ ซึ่งก็ติดกับริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะก็ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะใหม่ก็เข้ามานั่งภายในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็นั่งในส่วนของ outdoor ค่ะ ซึ่งก็ติดกับริมแม่น้ำบางปะกง บรรยากาศดีทีเดียวละค่ะ และเมนูที่ใหม่สั่งไปในวันนี้นะคะ ก็มีสลัดปลาแซลมอนลมควันนะคะ แล้วก็ข้าวกะเพรากุ้งแม่น้ำค่ะ รวมถึง ข้าวราดมันกุ้งนะคะ ซึ่งในส่วนของข้าวนะคะ เขาก็จะเป็น signature ของที่นี่เลยค่ะ ซึ่งเป็นข้าวอัญชันนะคะ ส่วนเมนูเครื่องดื่มนะคะใหม่ก็สั่งไป 2 เมนูค่ะ นั่นก็คือกาแฟมะพร้าวนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือกาแฟ drip ช็อกโกแลตค่ะ ซึ่งทั้ง 2 เมนูนะคะ เป็นเมนูเย็นทั้ง 2 เมนูเลยล่ะค่ะ เมนูนี้ที่ใหม่สั่งนะคะก็จะเป็น เมนูกุ้งแม่น้ำนะคะ แต่ว่าก็จะราดมันกุ้ง ลักษณะข้าวนะคะเขาก็จะเป็นแบบ ข้าวหุงด้วยหุงกับ อัญชันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ น่าทานมากเลย เราทานนะคะ กุ้งแม่น้ำนะคะ ตัวใหญ่แล้วก็สดมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ สลัดแซลมอนนี่ไม่มีน้ำสลัดให้หรอคะ ออกมาเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ก็จะเป็นแซลมอนลมควันค่ะ แล้วก็เมนูที่มายสั่งไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น signature ของที่นี่เลยค่ะ เมนูของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จะสั่งเป็น กะเพรากุ้งแม่น้ำค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ อร่อย <laughs> อร่อยมากค่ะ
และที่นี่นะคะเขาก็ยังมีมุมสวยๆจัดไว้ให้เราได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมากมายเลยล่ะค่ะ
ลักษณะของคาเฟ่ที่นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะคาเฟ่สวนริมแม่น้ำค่ะ ที่ให้บรรยากาศแบบธรรมชาติ แล้วก็เหมือนเราเวลาเรามานั่งนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ ติดริมแม่น้ำบางปะกงอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็ลองแวะมาที่คาเฟ่แห่งนี้ดูนะคะ RiverBreeze Cafe ค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ดีมากๆอย่างที่มายบอกเลยค่ะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆ ลองแวะมาทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่ดูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะมายก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ vlog นี้ของมายมายก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับทุกการแจ้งเตือนจากมายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ vlog หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ